สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ผมกุ๊กบางแคก็กลับมาใน อี พี ที่แปดนะครับ อี พี ที่แปด ก็จะมีพระนะฮะมาให้ได้รับชมกันห้าองค์นะครับ เพราะว่าใน อี พี ก่อนๆก็เจ็ดองค์บ้างสิบองค์บ้างก็ผมก็ใช้เวลาในการพูดนานนะครับ กลัวเพื่อนๆพี่ๆจะใช้เวลาในการฟังนานนะครับ ก็ผมจะขออนุญาตค่อยๆทยอยทยอยนะฮะลงแล้วก็ใช้เวลาการพูดไม่นานนะฮะจะได้ มีเวลาพี่ๆเพื่อนๆทำธุระอย่างอื่นนะครับบางทีก็เกรงใจว่าต้องต้องต้องฟังแล้วก็ต้องฟังนานๆกลัวจะเบื่อกันได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็จะกราบขอบพระคุณนะครับผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ ก็เมื่อวานนะฮะก็มีพี่ใจดีนะครับก็มารับนิมนต์พระหลวงปู่สุขไปแล้วนะครับก็ท่านก็เมตตานะครับให้ชม เครื่องรางนะฮะเครื่องรางของท่านนะฮะก็ แต่ละชิ้นหยิบขึ้นมาก็ไม่ต้องตีกล้องเลยนะฮะก็หยิบขึ้นมาก็แท้ตาเปล่าเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสิงห์ก็ดีนะฮะหรือว่าตะกรุดก็ดีนะฮะก็ล้วนแต่ว่าดูง่ายหมดเลยครับเป็นสเปคที่เราเล่นกันอยู่เลยนะครับ ก็วันนี้ก็มีมีพระเนื้อดินนะฮะแล้วก็เนื้อโลหะนะครับมาให้ได้รับชมกันนะครับจริงๆอยากจะนำมามากกว่านี้นะครับแต่ก็ เออเกรงว่าจะเป็นการใช้เวลาในการพูดนานนะครับเพราะว่า เออบางทีพี่ๆเพื่อนๆก็เออมีธุระนะฮะที่ต้องทำบางทีเราผมเองก็ตอนแรกก็คิดว่าเป็นคนพูดไม่เก่งนะครับแต่ไปๆมาก็เออพูดไปพูดมาก็สิบองค์ครึ่งชั่วโมงผมก็ว่านานนานเหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะก็เออผมก็ขออนุญาตเรียนนะฮะเหมือนทุกๆ อี พี นะครับว่าผมเป็นนักสะสมนะครับผมเป็นนักสะสมไม่ใช่เซียนเอ่อไม่มีตู้นะครับสะสมพระเครื่องอย่างเดียวเลยนะฮะก็ สะสมมาร่วมยี่สิบปีแล้วนะครับ แล้วก็ดูดูพระนะฮะชอบพระเก่านะฮะกลางเก่ากลางใหม่ เป็นคนชอบพระเก่านะฮะก็เลยจะสะสมพระเก่าไว้ค่อนข้างเยอะนะครับพระใหม่ก็มีบ้างนะครับมีเก็บพระใหม่บ้างมีหลวงปู่ทิมบ้างนะฮะ ก็พอเหลืออยู่นะฮะส่วนใหญ่ก็บางทีก็เอ่อเล่นแร่แปรธาตุนะฮะแลกกับของเก่าไปนะฮะเพราะว่า ส่วนตัวก็ชอบพระเก่านะฮะพระเก่าผมว่าเป็นพระที่มีเสน่ห์แล้วก็เอ่อเป็นพระที่มีคุณค่านะฮะผมรู้สึกว่าเป็นโบราณวัตถุอย่างหนึ่งนะยิ่งเวลายิ่งเดินผ่านไปนะฮะพระก็พระเก่าตัวจริงๆนะฮะพระแท้ก็ยิ่งหายากตามเวลานะฮะ ผมก็คิดว่าเป็น วัตถุมงคลนะฮะที่งดงามทั้งพุทธศิลป์แล้วก็ มีคุณค่านะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือเราได้พุทธคุณด้วยนะครับ ก็เรามารับชมนะฮะรับชมองค์แรกกันเลยนะครับก็เป็น บ้านก่างนะฮะเป็นบ้านก่าง เป็นพิมพ์ใบพุทรานะครับ องค์นี้ก็เป็นเนื้อดินนะฮะเป็นเนื้อดินที่ผ่านการเผามาด้วยความร้อนกำลังดีนะฮะไม่ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าร้อนจนเกินไปเนี่ยองค์พระก็อาจจะมีรอยบิ่นรอยแตกนะครับ ตรงนี้เราก็ดูด้านหน้าและดูด้านหลังนะฮะด้านหลังก็เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ บ้านกลางที่ไม่ผ่านการใช้ผิวเอ่อองค์พระนะฮะก็จะเป็นอมชมพูบางๆทางนี้ขึ้นอยู่กับเอ่อเนื้อดินด้วยนะฮะว่าเนื้อดินที่ผสมนะฮะและกดพิมพ์ก่อนที่จะนำเข้าไปเตาเผานะฮะ เนื้อดินจะเป็นสีโทนไหนมีความเข้มอ่อนแค่ไหนแล้วก็อยู่ในชั้นเตาเผานะครับว่าอยู่ในระดับความร้อนประมาณเท่าไหร่ด้วยนะฮะองค์นี้อยู่ในระดับความร้อนที่กำลังดีนะฮะเผามาก็เนื้อก็จะดูนุ่มนวลสบายตานะครับ <coughs> เนื้อดินที่ผ่านการเผามาผิวก็ออกจะเป็นมะขามเปียกนิดๆนะครับ ผ่านการใช้มาเราสังเกตจากการใช้ขอบแต่เดิมนะฮะอาจจะมีการเลี่ยมจับขอบเดิมมานะฮะบางทีคราบเหงื่อคราบใครนะฮะ ก็จะไปติดอยู่ที่ตามขอบนะครับติดอยู่ที่ตามขอบก็เป็นจุดสังเกตให้เราพิจารณาพระได้มากขึ้นนะครับ อย่างที่ได้เรียนนะฮะเอ่อเป็นนักสะสมนะครับก็กว่าจะมาดูพระเป็นนะฮะก็ใช้เวลานานอยู่แรมปีนะครับ บางทีก็ต้องเช่าของแท้มาดูก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่าของแท้ของจริงนะฮะตัวจริงอ่ะมีเนื้อหาแบบไหนมีพิมพ์แบบไหนนะครับ การเริ่มต้นดูพระก็ถ้าเราไม่มีตัวจริงดูก็เป็นการยากในการเดินทางแล้วนะครับ อันนี้เป็นขุนแผนวัดบ้านกลางนะฮะพิมพ์ใบพุทรานะครับพิมพ์ใบพุทรา เนื้อพระก็จะเป็นเนื้อดินที่เป็นสเปคเดียวกับบ้านกลางนะฮะเพียงแต่ว่าเราผ่านการใช้มาก็เลยทำให้พระดูเป็นผิวมะขามเปียกนิดๆนะครับ ยี่สิบปีสะสมมาก็มีบ้านกลางหลายองค์นะฮะพาย เดี่ยวพายคู่ทรงพลเล็กนะฮะแต่ก็ ใบพุทราผมมีองค์เดียวนะฮะถือว่า หายากนะฮะไม่แน่ใจว่าสร้างจำนวนน้อยหรือเปล่านะครับ มาดูพระองค์ต่อมานะครับ <coughs> องค์ต่อมาก็มาเดินมาดูเนื้อโลหะนะฮะเนื้อโลหะ องค์นี้ก็ แวบแรกนะฮะที่ดูผมว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะทุกๆท่านนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านก็คงจะรู้สึกไม่ต่างจากผมนะ ด้วยพิมพ์ที่เห็นแล้วก็เข้าตานะฮะแล้วก็เนื้อหาที่ชัดเจนนะครับ หล่อมาได้สัดได้ส่วนนะฮะ มีความหนาที่ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ แข้งขีดนะฮะอาปาเช่แข้งขีดศูนย์ห้านะครับบางที ผมบรรยายไปก็ลืมบอกชื่อพระนะครับ เพราะก็คิดว่าเพื่อนๆพี่ๆคงทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะ พระหล่อที่ดูง่ายนะฮะหลวงพระหลวงปู่ทวดก็ วิธีการสร้างก็จะเหมือนกับพระหล่อองค์อื่นๆนะฮะก็คือเป็นหล่อดินไทยนะฮะประกบโดยที่มี หุ่นเทียนอยู่นะฮะแล้วก็มีก้านชนวนนะครับก้านชนวนอยู่ด้านล่างนะฮะแล้วก็เท โลหะที่มีความร้อนนะฮะ ลงไปนะฮะไล่หุ่นเทียนออกนะครับเมื่อไล่หุ่นเทียนออกนะฮะตัวองค์โลหะเนี่ยที่อยู่ในดินไทยนะฮะก็จะมีดินขี้เบ้านะฮะดินขี้เบ้าเม็ดกรวดเม็ดแร่เล็กๆนะฮะที่เกิดจากความร้อนสูงนะฮะทำให้ติดกับตัวเนื้อโลหะนะฮะบางทีก็ออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับแต่ว่าโดยหลักแล้วก็จะไม่ทำความสะอาดพื้นผิวนะเพราะว่าจะทำให้ธรรมชาติของการพิจารณาพระเนี่ยหายไปนะครับ แวบแรกก็คงรู้สึกไม่ต่างกันเท่าไหร่นะฮะเนื้อทองแดงหลวงปู่ทวดเป็นอะไรที่ คุ้นตากันมากนะฮะแม้แต่ว่าดินขี้เบ้านะฮะ อาปาเช่แข้งขีดก็ถือเป็นพิมพ์นิยมสุดของพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กก็จะมีอาปาเช่แข้งขีดแข้งไม่ขีดนะฮะแล้วก็เตารีดเล็กหน้าแหงนนะครับ ร่องรอยการตะไบก็ยังพอมีให้เห็นอยู่นะฮะพระองค์นี้ผ่านการใช้มานะฮะ ผ่านการใช้มาแต่เม็ดแร่ที่ติดอยู่ที่องค์พระก็ถือเป็นธรรมชาติให้ ดูง่ายนะครับ ดูง่ายอันนี้รอยตะไบใต้ฐานนะฮะ พระแต่ละองค์ที่ผมนำมาลง YouTube นะฮะก็พยายามคัดเลือกพระที่เวลาลงดูทางโทรศัพท์แล้วพิจารณากันง่ายนะเพราะว่ามีพี่ๆหลายคนนะฮะก็ขอรูปขอรูปเพิ่มเติมนะเพราะว่าบางทีดูจากโทรศัพท์ผมก็เข้าใจนะครับว่าเราไม่เหมือนองค์จริงนะฮะ ไม่เหมือนการส่ององค์จริง ก็ยินดีครับก็ยินดีพี่ๆทุกคนนะครับก็ ชอบองค์ไหนนะฮะก็ติดต่อทักไลน์นะฮะทักไลน์สอบถามหรือโทรมาได้นะครับแต่ถ้าผมไม่ได้ตอบในทันทีก็กราบขออภัยนะฮะเพราะว่าด้วยอาชีพหลักฮะเป็นอาชีพเป็นผู้รับเหมานะฮะ ไม่ได้สร้างบ้านนะครับเป็นตกแต่งงานนะฮะเป็นทำเกี่ยวกับงานโลหะงานไม้งานเหล็กสแตนเลสอลูมิเนียมนะครับก็ บางทีก็ติดภารกิจนะฮะคุยงานดูงานกับลูกค้าบ้างนะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยมีโอกาสได้ตอบไลน์ เท่าไหร่นะฮะบางทีถ้าผมเห็นไลน์ผมจะขออนุญาตรีบตอบเลยนะฮะยังไงผมกราบขอประทานโทษไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ อาปาเช่นะฮะแข้งขีดเนื้อทองแดง คาบเบ้ายังอยู่นะครับเป็นพระที่ผ่านการใช้มาแต่ว่าดินคาบเบ้าก็ยังคงอยู่นะฮะ <coughs> สององค์สิบนาทีนะครับขอประทานโทษพี่ๆนะครับ อ่าองค์ต่อมานะฮะ <coughs> องค์ต่อมา องค์นี้ก็ได้มาสิบกว่าปีแล้วนะฮะสิบกว่าปีแล้วฮะ หลวงปู่รอดนะครับพิมพ์พนมมือข้างเดียวนะฮะวัดวังน้ำวนนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะแต่ว่าเป็น เอ่อธรรมชาติเนี่ยผมขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าเนื้อทองเหลืองของ ก่อน สองพันห้าร้อย นะฮะผมว่ามีจุดพิจารณาหลักๆเลยก็ เอ่อความเก่าของเนื้อโลหะที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเองนะฮะบางทีเราเห็นพระเก่านะฮะก่อน สองพันห้าร้อย ที่เป็นเนื้อโลหะเนี่ยมันจะผ่านตาจะคุ้นชินกับเอ่อธรรมชาตินะฮะไม่ว่าจะเป็น เอ่อการหล่อก็ดีนะฮะความลึกขององค์พระก็ดีถึงแม้ว่าจะหล่อมานะครับแล้วก็ดินขี้เบ้านะครับแล้วก็เม็ดแร่ที่ติดอยู่ตามองค์พระผมว่าสิ่งเหล่านี้เป็น เบสิกนะฮะของพระหล่อนะครับ องค์นี้วิธีการสร้างก็เหมือนกับพระหลวงปู่ทวดแหละครับแต่องค์นี้เก่ากว่านะฮะผมจำพศไม่ได้ว่าสองสี่เท่าไหร่นะฮะแต่ก็น่าจะมีสองสี่เจ็ด สองสี่หกได้นะฮะโดยประมาณดูจากความเก่าของโลหะนะฮะ เนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อหาก็ ดูง่ายๆนะครับมีเนื้อเหลืองแล้วก็ ส่วนที่ลึกนะฮะก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆไม่ไหม้เพราะว่าจะโดนความร้อนสูงนะครับ โลหะที่มีจุดหลอมเหลวต่ำกว่านะฮะก็จะลอยขึ้นมานะครับ ไว้มีโอกาสผมจะนำเครื่องรางมาให้ได้รับชมเพิ่มเติมกันนะครับเพราะว่า มีอยู่บ้างแต่ไม่เยอะนะฮะมีอยู่บ้างแต่ไม่เยอะ อันนี้เนื้อโลหะทองเหลืองนะฮะเม็ดแร่ที่ติดอยู่ตามองค์พระนะครับ ผมเพิ่งจะตัดซีลได้ก่อนทำ YouTube เนี่ยแหละฮะเพราะปกติผมจะซีลพระทุกองค์นะซีลพระเก็บไว้กันโดนเหงื่อบ้างกันอะไรบ้างนะฮะ เพราะบางทีจับสัมผัสไม่อยากจับองค์ท่านบ่อยๆนะผมก็จะซีลเก็บไว้ไม่ให้อากาศเข้านะฮะ ขนาดใส่ตลับทองก็ยังไม่ค่อยกล้าแขวนนะผมกลัวเหงื่อเข้าไปนะครับ นอกจากบางองค์เป็นองค์ใช้จริงๆผมก็จะเอ่อไม่ได้ไม่ได้ปล่อยอย่างเงี้ยครับผมก็จะใส่ตลับทองเอาไว้เอ่อเอาไว้ใช้นะเพราะว่าด้วยประสบการณ์ที่ได้สัมผัสมานะฮะเราก็จะรู้ว่าพระองค์ไหนถูกโฉลกกับเรานะครับ บางองค์ก็มีวิธีเอ่อบางองค์ก็ง่ายต่อการเจรจาธุรกิจนะฮะอย่างพี่เมื่อวานก็เมตตาเอ่อแนะนำผมนะฮะว่าให้ลองลองดูว่าองค์ไหนเราใช้ในเอ่อทำภารกิจอะไรนะฮะ ลองดูพุทธคุณของขององค์พระดูอย่างแรกๆผมก็เคยใช้เอ่อผงไพกุมารนะคุณแผน ขับรถอยู่บนทางด่วนนะฮะเงินหมุนไม่ทัน อธิษฐานจิตนะฮะ เล่าไปก็จะเหมือนกับเรื่องเรื่องแบบเหลือเชื่อนะฮะ ก็ลูกค้าเขาโอนตังมาภายในประมาณไม่เกินห้านาทีจากผมอธิษฐานนะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะฮะ ผมก็เลยมีความศรัทธาพระหลวงปู่ทิมนะฮะ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับ พิมพ์พนมมือข้างเดียวนะฮะก็จะมีพนมมือข้างเดียวพนมมือสองข้างนะฮะ <coughs> รอยตะไบก็ถือเป็นรอยตะไบเก่านะฮะถ้าแบบเพื่อนๆพี่ๆคุ้นชินกับรอยตะไบพระไม่ว่าจะเป็นพระหลวงปู่ศุขก็ดีนะฮะผมว่ารอยตะไบ เอ่อเราดูความเก่าของรอยตะไบได้แล้วก็ได้เปรียบนะฮะเพราะพระหล่อเนี่ยเราจะหาจุดพิจารณานอกจากธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างยากแต่ถ้าเราจำจดจำรอยตะไบเก่าได้นะฮะผมว่าก็เป็นเป็นการที่เราสามารถมีพื้นฐานมากกว่าผู้อื่นนะฮะ ดูความเก่าได้ได้เปรียบนะครับ <coughs> มาดูพระองค์ที่สี่นะครับพระองค์ที่สี่ องค์นี้จะเป็นเนื้อ มันเทศนะฮะเนื้อนิยมเลยนะฮะ เป็นเนื้อนิยมเลยของเอ่อท่านเจ้ามานะฮะแจกแม่ค้านะครับ ท่านเจ้ามาก็จัดสร้างพระชัยวัฒน์ไว้หลายพิมพ์นะฮะมีแจกแม่ค้าเออหรือว่าเรียกว่าฐานเตี้ยนะฮะแล้วก็ฐานสูงนะครับแล้วก็ สิงหเสนีนะฮะพิมพ์ล้มลุกพิมพ์หน้ากระบี่หรือแล้วก็หน้าครุฑมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเพราะว่าด้วยราคาของท่านสูงผมก็ โอกาสที่ผมจะเช่าเอ่อพระท่าน ก็มีไม่เยอะนะฮะก็มีมีฐานสูงอยู่นะฮะ ให้ให้ภรรยาให้แฟนไปใช้องค์หนึ่งนะฮะเอ่อก็ใส่ติดคออยู่ทุกวันนี้นะฮะโดยปกติฮะท่านเจ้าพระท่านเจ้ามาเนี่ยก็จะมีคุณวิเศษนะฮะเรื่องของเอ่ออย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะฮะเรื่องเรื่องแคล้วคลาดนะฮะเรื่องแคล้วคลาด เอ่อแมลงวันไม่ได้กลิ่นเลือดนะฮะเรื่องของความเหนียวนะฮะ ก็แฟนผมอาจจะแฟนผมเขาใช้เนี่ยเขาเอ่อได้พุทธคุณเรื่องโชคลาภมากเลยนะฮะ ถูก ถูกรางวัลเป็นว่าเล่นเลยนะฮะ แทบทุกงวดเลยนะฮะแต่ความเหนียวของแฟนผมก็ไม่แพ้กันนะฮะไม่แพ้เรื่องโชคลาภก็ใช้ได้อยู่นะครับไม่เคยกระเด็นออกจากกระเป๋าเลยฮะ เงินของสามีก็คือเงินของภรรยาเงินของภรรยาก็คือเงินของภรรยาแฟนผมเขาว่าอย่างนั้นฮะอ๋อลืมผมจะขอให้ดูใต้ฐานนิดนึงนะฮะใต้ฐานอันนี้มีรอยจานนะฮะ มีรอยจานนะครับพี่ๆเพื่อนๆรอยจานนะฮะ ผมว่ารอยจานของท่านเจ้ามานะฮะใต้ฐานเนี่ยหนึ่งในร้อยนะหรือว่าหนึ่งในพันก็ได้ผม หายากมากนะฮะพระที่มีรอยจาน <coughs> องค์นี้สมัยก่อนก็ เสียทุนทรัพย์ไปค่อนข้างเยอะเพราะว่ารอยจานนี่แหละครับ เนื้อแดงมันเทศนะฮะ ผมว่าด้วยธรรมชาติแล้วก็กระแสเนื้อโลหะกระแสผิวก็ดี คราบขี้เบ้าก็ดีนะฮะ ทองแดงที่มีส่วนผสมเวลาโดนความร้อนไม่เท่ากันนะฮะจุดหลอมเหลวก็จะขึ้นมานะฮะ จะเห็นเหมือนกับเออถ้าเปรียบเทียบก็ได้หลายหลวงพ่อเลยนะอย่างจอบเล็กจอบใหญ่ก็ได้นะฮะผิวทองเหลืองที่เป็นเกล็ดขึ้นมาทองแดงก็มีเหมือนกันนะฮะทองแดงก็มีเหมือนกัน พิมพ์ทรงชัดเจนหมดนะฮะ <coughs> พิมพ์ทรงชัดเจนหมด เมื่อก่อนเคย จำพวกภาษาบาลีได้นะฮะภาษาที่ พระเกจิเก่งๆจารนะฮะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ลบ ความจำก็ตามอายุแหละฮะแก่แล้วก็อะไรๆก็ลืมนะฮะหูยังตึงเลยครับ ท่านเจ้ามานะครับ <coughs> เนื้อทองแดงก็เป็นทองแดงที่ มาตรฐานของท่านเจ้ามาเลยนะฮะ ไม่ว่าจะพิมพ์ไหนของท่านเจ้ามาก็ได้รับความนิยมทุกพิมพ์นะครับ องค์นี้ก็มี องค์เดียวนะฮะพิมพ์ฐานเตี้ยพิมพ์แจก แม่ค้าหรือแจกแม่แม่ครัวฮะแจกแม่แม่ค้าแม่ค้าขอประทานโทษครับ นี่แหละฮะยิ่งแก่ยิ่งจำความจำยิ่งหายไปนะครับ เดี๋ยวต้องเคาะสนิมหน่อยแล้วฮะช่วงนี้มาดูองค์ต่อมานะครับ <coughs> องค์ต่อมา พระแบบนี้นะฮะเนื้อโลหะอย่างนี้นะฮะเป็นหลวงพ่ออะไรแท้ทุกหลวงพ่อเลยนะฮะ กระแสผิวแบบนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นพระอะไรนะฮะ แท้หมดนะฮะแท้หมดเลย โลหะที่เกิดจากการหล่อไม่เท่ากันนะฮะผมเคยให้ คนที่ดูพระนะฮะดูไม่เป็นเขาเขาไม่ได้ดูองค์นี้นะเขาดูหลายๆองค์แต่เขาหยิบองค์นี้ขึ้นมาผมเขาบอกว่าองค์นี้ผมดูพระไม่ได้ผมยังดูแท้เลย คันธราชนะครับพิมพ์ใหญ่สองสี่แปดห้าเจ้าคุณศรีนะครับ เจ้าคุณศรีจัดสร้างพระคันธราชนะฮะก็จะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะฮะ พระของเจ้าคุณศรีผมก็สะสมไว้หลายองค์นะฮะ เหรียญหล่อสุนทรีวารีแล้วก็ พระกิ่งน้ำท่วมนะฮะ สมัยที่ยัง top form อยู่นะสมัยก่อนสมัยที่แบบยังไม่มีครอบครัวภาระยังไม่เยอะนะฮะก็มีเงินก็จะเช่าหาเก็บไว้นะฮะ <coughs> บางทีได้ตามไปทำงานบ้านลูกค้าก็บางทีก็ใช้เงินงวดสุดท้ายนะฮะแลกกับพระเครื่องมาก็บ่อยครั้งนะฮะบ่อยครั้งมาก บางทีลูกค้าให้มาเลยก็มีนะฮะด้วยความที่ว่าเขาทราบว่าผมเป็นคนชอบพระเครื่องนะฮะแล้วก็ผมทำงานส่วนใหญ่ก็ สไตล์ลดแลกแจกแถมนะคือบางทีเราทำงานเราก็คิดว่าเป็นบ้านเราเองนะฮะ ไม่ได้คิดว่าแบบต้องมานั่งเอ่อคิดราคาค่างวดกันทุกเม็ดนะฮะคิดแต่เอากำไรผมว่าเอามิตรภาพกันไว้ดีกว่า นะครับ เป็นหลวงพ่ออะไรแท้หมดนะฮะเนื้อโลหะแบบนี้นะฮะ องค์นี้หล่อมาไม่สวยก็จริงนะฮะหล่อมาไม่ได้สวยมากนะฮะแต่ว่า ผมว่าด้วยกระแสผิวเนื้อโลหะเนี่ยฮะ แท้ทุกหลวงพ่อนะครับกระแสแบบนี้ฮะ ต้องกราบขอประทานโทษพี่ๆนะครับถ้าเกิดว่า ผมใช้กล้องแล้วก็รูปไม่ชัดนะฮะ ก็ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ยังไงก็ฝากขออนุญาตนะฮะขออนุญาตเอ่อพี่ๆเพื่อนๆนะฮะถูกใจยังไงก็กดกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่ายังมีพระอีกจำนวนมากเลยนะฮะที่ผมยังไม่ได้มาลงใน YouTube นะฮะ บางทีจะอยากจะลงหลายๆองค์แต่ก็คงใช้เวลา ในการพูดนะฮะนานเหมือนกันนะฮะ แรกๆก็คิดว่าน่าจะพูดไม่ค่อยได้นะฮะไม่รู้จะพูดอะไรนะ อี พี หนึ่ง ก็กว่าจะลงได้ก็ลบไปเป็นสิบวิดีโอนะครับ ทำเป็นหลายชั่วโมงเลยนะฮะแต่หลังๆก็ <coughs> ไม่ได้คิดนะก็คิดว่าแบบเราก็พูดตามธรรมชาติที่เราเห็นมานะฮะเราเรียนรู้แบบไหน เรา ดูพระแบบไหนผมว่าเราสื่อสารโดยตรงๆนะฮะเราบอกกันตรงๆโดยที่ไม่มีสคริปต์นะฮะดูเป็นธรรมชาติดูอะไรผมว่า ชัดเจนกว่านะครับชัดเจนกว่า คันธราชนะครับเจ้าคุณศรีสองสี่แปดห้านะฮะ ก็เอ่อเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าผมจะนำพระที่ติดรางวัลนะฮะที่เอ่อเพื่อนๆที่พี่เห็นในกล่องนะฮะที่ติดรางวัลอยู่ฮะพอดีผมรอไปประกาศอยู่ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตนะฮะนำมาลงนะฮะในใน อี พี ถัดๆไปนะฮะก็ที่ติดรางวัลก็จะมีอยู่หลายองค์นะก็จะมี อันนี้ก็แจกทานนะฮะแจกทานหลวงพ่อพรหมนะฮะ แจกทานหลวงพ่อพรหมอันนี้ก็พระเปิมนะครับ <coughs> พระเปิม ผมก็ยังไม่เอามาลงนะเพราะว่ายังคิดว่าเดี๋ยวขอได้ใบประกาศก่อนนะฮะองค์นี้ก็ อันนี้อันนี้วัดสายตานะฮะอันนี้วัดสายตา <coughs> บางขุนพรหมนะครับ เราก็ไม่ได้เก่งนะฮะไม่ได้เก่งแต่ว่าเราดูความเก่าได้ผมก็เลยนำพาที่สะสมไว้นะฮะอย่าง บางขุนพรหมอย่างเงี้ยฮะก็ลองส่งดูนะฮะ ติดที่สาม แล้วก็อันนี้จอบเล็กนะฮะจอบเล็ก อันนี้ไม่ติดรางวัลนะฮะ งานพิจิตรนะฮะงานพื้นที่เลยนะครับสองเดือนแล้วมั้งฮะ ผมก็คิดว่า ถ้าติดรางวัลมาก็จะเป็นที่น่าภูมิใจแต่ไม่ติดก็ ก็ต้องมีคนที่สวยกว่าองค์นี้ถือว่าโชคดีมากๆผมคิดว่าองค์นี้ไม่น่าติดด้วยนะฮะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะฮะ แต่ที่ยังไม่ได้มาลงให้เพื่อนๆพี่ๆรับชมกันเพราะว่าอยากจะขอรอใบประกาศก่อนนะฮะ ผมก็เป็นคนที่ส่งพระนะฮะชอบส่งนะฮะ อันนี้ก็ติดที่สองนะฮะติดที่สองห้วยเขนนะครับห้วยเขน อันนี้ก็ขี้ตานะครับ พิมพ์ขี้ตานะฮะ ติดที่สามมา อันนี้ก็ น่าจะ หาที่สองเบียดยากเหมือนกันเพราะว่าองค์นี้ผมก็ ไม่เคยสัมผัสเลยนะฮะเพิ่งจะสัมผัสตอนส่งประกวดเนี่ยแหละฮะเก็บมานานพ่อเพชรนะครับ งานพื้นที่เลยนะครับพ่อเพชร องค์นี้ตอนแรกว่าจะไปส่งงานกำแพงผมเข้าใจผิดผมนึกว่าพิจิตรตอนแรก อ๋อไม่ใช่ขอโทษคนละองค์องค์นี้ปู่ทวดนะฮะเนื้อว่านนะฮะ บางทีโชคดีก็คือเราพระต่างจังหวัดนะฮะพระใต้ไปอยู่ภาคเหนือบางทีคนส่งน้อยนะฮะก็เลยถือว่าโชคดีนะฮะติดรางวัลมานะครับ อย่างองค์นี้ก็ ตอนแรกจะส่งผมลืมไปว่าเป็นพิจิตรเป็นกำแพงเพชรแต่ว่าไปส่งงานพิจิตรนะ เออ นะผมลืมชื่อไปเลยอ่ะ เอ นี่แหละฮะ แก่แล้วครับ ลืมชื่อเฉย <laughs> ขอประทานโทษนะครับแต่ไม่นึกออกผมขออนุญาตบอก อี พี ถัดไปแล้วกันนะครับ ฮะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตได้ใบประกาศก่อนนะฮะก็เดี๋ยวจะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับก็ พบกัน อี พี ที่ถัดไป อี พี ที่เก้านะครับก็กราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์ให้ให้น้องนะฮะให้ผมนะครับก็มีกำลังใจในการทำ อี พี ขึ้นเยอะเลยนะแล้วก็ กราบขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็ดีนะฮะก็ยินดีที่ได้รู้จักกันนะครับก็มีอะไรก็สอบถามเอ่อไม่เช่าน้องไม่เป็นไรไม่มีอะไรก็ส่งพระมาดูกันได้นะฮะ มีอะไรก็คุยกันอย่างพี่เมื่อวานนะฮะก็ผมก็ดีใจนะฮะมีโอกาสเอ่อได้เจอ เอ่อพี่ๆใจดีนะฮะเพราะบางที เล่นพระก็ของผมเล่นเองไม่กี่เล่นกับเพื่อนไม่กี่คนนะฮะแล้วก็สะสมแล้วก็ มีเช่าหาจากผู้มีความรู้บ้างเช่าจากเซียนบ้างก็เออผมก็เล่นพระไม่ไม่ค่อยรู้จักใครนะฮะแต่ก็เออคอยคอยเช่าจากคนที่มีความรู้อยู่ตลอดครับเพราะว่าเราก็อยากจะได้ข่าวสารเราอยากจะได้เออเพื่อนใหม่นะฮะแล้วก็เออถือว่าโชคดีมากเลยนะครับที่มาทำ YouTube ได้มาเจอกับเออพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนที่มีโอกาสได้รู้จักกันนะครับเอ่อกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันที่ อี พี ที่เก้านะครับผมจะนำพระที่สะสมไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องดินชินผงโลหะนะครับแล้วก็เครื่องรางนะฮะผมจะลองดูแล้วก็นำมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆรับชมแบ่งปันกันนะฮะราคาของช่องกุ๊กบางแคก็เป็นราคานักสะสมนะฮะราคานักสะสมเป็นราคาที่เราแบ่งปันกันในฐานะที่เราเป็นนักสะสมด้วยกันนะครับ กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ